อันนี้ก็คือจะเป็นรถไม้ล้อมนะครับ ที่เขาขนไม้มาเนาะกำลังลงทุเรียนเพิ่มเติมนะครับ อันนี้คือก้านยาวเราจะมีทั้งหมดสามต้นนะครับ
สวัสดีครับมาอัปเดตภาคต่อกันอีกครั้งหนึ่งกับการอัปเดตสวนทุเรียนและสวนขนุนที่สุพรรณบุรีอำเภอด่านช้างนะครับตำบลนิคมเกษียวของเรา เดี๋ยวมาดูดีกว่านะครับว่าเราเนี่ยมีการพัฒนาที่ดินไปถึงไหนแล้วนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมได้มีการลงต้นไม้ล้อมเพิ่มเติมนะครับในแปลงของสวนทุเรียน แล้วก็ได้มีการลงทุเรียนไม้ล้อมด้วย เพื่อแปลงนี้เนี่ยจะได้เรียกว่าสวนทุเรียนได้เต็มคำของเขานะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ เช้านี้นะครับเรามาพักที่สวนขนุนนะครับวิวทิวทัศน์เนี่ยเป็นช่วงโชคดีมากที่หมอกเต็มเลย ผมก็เลยถือโอกาสถ่ายภาพนะครับถ่ายวิดีโอมาให้ได้ชมกัน
ธรรมชาติมากๆ
จากนั้นนะครับตัดภาพมาที่สวนทุเรียนนะผมจะพาเพื่อนๆมาดูร่องน้ำนะครับที่ผมเนี่ยได้มีการขุดไว้ตามแนวแปลงข้างๆนะครับเพื่อจะเป็นการกักน้ำให้ไหลตามร่องน้ำไปลงบ่อของเรานะครับเดี๋ยวผมพาไปเดินดูนะ
นี่คือภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับ และนี่คือระบบน้ำนะที่เราฝังใต้ดินไว้นะครับ เดี๋ยวเผื่อแบบเราเอาต้นไม้มาลงเนี่ยครับเขาก็จะได้แบบมีระบบน้ำดินค่อนข้างยวบเนาะเพราะว่าเราถมใหม่ในบริเวณนี้ด้วยนะครับ ก็จะเห็นว่ามีน้ำเต็มไอ้นี่เลยครับลำรางที่เราทำไว้นะครับดินยวบมากนะครับให้ดูบรรยากาศด้านหลังมีหมอกด้วยนะครับ เพราะว่าฝนตกเนาะก็จะเห็นเขาโดยรอบนะครับค่อนข้างสวยเลย นี่เราเห็นน้ำไหลแล้วนี่ไง นี่ครับ อันนี้คือร่องน้ำที่เราขุดไว้นะครับเราจะเห็นว่าน้ำไหลดูแบบดูเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยครับ นี่ เห็นไหมทุกคน นี่ น้ำก็ไหลเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะไหลไปลงบ่อของเราเนาะสวยดีจัง นี่นะครับ เห็นไหมเราจะเห็นน้ำเขาไหลนะครับ นี่ ตรงนี้เราขุดขึ้นมาเองนะครับหญ้าเริ่มขึ้นแล้วนะ แล้วน้ำเขาก็จะไหลไปลงบ่อนะทุกคน และนี่คือบ่อของเรา น้ำจะท่วมแล้วนะทุกคนบ่อเรา นี่จะเป็นประมาณนี้นะครับและนี่คือระบบน้ำทั้งหมดเลยที่เราขุดวางไว้นะครับ เป็นแนวเลย เอาไว้ปลูกต้นไม้นะครับ ชอบมากตรงที่แบบน้ำเขาไหลอะเป็นธรรมชาตินะ เนี่ยน้ำเขาไหลเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็มาลงบ่ออย่างนี้ สวยๆ
และแล้วนะครับก็ถึงช่วงเวลาที่รถที่จะส่งไม้ล้อมเราเนี่ยมาถึงที่แปลงแล้ว เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศการลงไม้ล้อมกันนะครับ
นี้แบบเอาสวนฉัตรมาปลูกเพื่อสร้างบรรยากาศหน่อย อนาคตเผื่อเราจะทำรีสอร์ทนะครับ อนาคตเผื่อจะนะ ก็เลยแบบเออมาขุดสนฉัตรมาปลูกไว้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อันนี้กำลังขุดดินอยู่แล้วเดี๋ยวลงต้นไม้เสร็จเดี๋ยวมารอดูกัน เนี่ยสนฉัตรมาแล้วครับ อันนี้ก็คือจะเป็นรถไม้ล้อมนะครับ ที่เขาขนไม้มาเนาะ ไม่ได้มาแปลงเราแปลงเดียวนะครับ มีแปลงอื่นด้วย แต่ว่า ก็มารีวิวให้ดูนิดนึง เขาก็จะมีต้นทุเรียนนะครับ ที่จะมาลงในแปลงเราด้วย นี่ครับสักก็กำลังตัดนะครับ แล้วก็ตามปักด้วย เบื้องต้นเราก็จะดูตำแหน่งในการลงต้นไม้นะครับ ตรงร่มต้นนั้นน่ะ เราจะปลูกเป็นไม้ประดับนะครับ ที่ได้มาก็คือพุทธกังหันสีชมพูนะครับ ถัดมานะครับ เราถึงจะเป็นทุเรียนนะ ตรงนี้เราเป็นระบบ เอ่อ ท่อฝังดินนะครับ ที่เราทำไว้เมื่อครั้งก่อนนะครับ ก็จะปลูกทุเรียนไล่ไปเลยนะครับ แล้วก็ ทางซ้ายมือนะครับ ที่เป็นบ่อเนี่ย เราก็จะปลูกสนฉัตรนะครับ ตอนนี้ทีมก็ปลูกต้นไม้ก็กำลังปลูกสนฉัตรอยู่นะครับ มีการแบบอ่ะลงหมุดตามล็อกต่างๆไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่าแบบเออเป็นยังไงเนาะ นี่ครับ นี่นะครับ ก็คือสนฉัตรที่ลงไว้นะครับ แล้วก็ จะไล่ไปอีกต้นหนึ่งอย่างเงี้ยครับ ก็คือทีมงานกำลังปลูกนะ นี่แล้วเดี๋ยวพอเขาแกะเชือกก็จะบานออกมาสวยนะครับ ก็จะไล่ไปจนถึงปากทางเลยนะครับ ที่เราวางไว้นะ ทั้งหมดเก้าต้นนะครับ ตอนนี้เรากำลังเอาแมคโครนะครับ มาขุดหลุมเนาะ เพื่อที่จะปลูกทุเรียนต้นใหญ่นะครับ ก็จะมีระยะที่เว้นห่างมานิดนึงนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีต้นใหญ่ไล่แต่ตรงนู้นมาตรงนี้เลย เดี๋ยวไงปลูกเสร็จเดี๋ยวรีวิวอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่คือบรรยากาศการเอ่อหิ้วทุเรียนมาปลูกนะครับ คือต้นน้องสูงแต่ว่าแบบใบก็มีไม่เต็มเท่าไหร่ แต่ก็แบบโอเคลองมาลงดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นก้านยาวนะครับ เนี่ยเขาก็จะหิ้วไปแล้วก็เอาไปลงนะครับ กำลังลงทุเรียนเพิ่มเติมนะครับ อันนี้คือก้านยาว เราจะมีทั้งหมดสามต้นนะครับ คราวนี้เราก็เรียกที่นี่ว่าสวนทุเรียนได้แล้วนะครับ เพราะมีทุเรียนแล้วนะ ก็ นี่นะครับ อันนี้คือต้นที่กำลังลงเนาะ ตัวนี้ลงเสร็จแล้วนะครับ นี่คือทุเรียนก้านยาวนะครับ ที่เรามาลงนะครับ ย้อนแสงนิดนึง เราจะเห็นใบเห็นอะไรนะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นทุเรียนมูซันคิงนะครับ ต้นใหญ่สุดเลยที่เราได้เอามาลงในรอบนี้นะครับ นี่ ต้นใหญ่มากนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงตำแหน่งดินที่ลงก็สูงพอดีด้วย ไม่มีน้ำขังแน่นอน ก็คือตำแหน่งทุกอย่างดีมากนะครับ นี่ ก็สมก็เป็น สวนทุเรียนของเรานะ มีทุเรียนแล้วนะครับ มีทุเรียนแล้วนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ ฝั่งนี้คือเอ่อก้านยาวนะครับ ที่ปลูกเสร็จนะ ก็จะเห็นเป็นทิว เป็นทิวแบบอย่างนี้ไปเลยนะครับ หลังสุดนะครับ จะเป็นต้นเอ่อหมอนทองนะครับ เป็นก้านยาวสามนะครับ หมอนทองหนึ่งแล้วก็มูซันคิงนะครับ
หลังจากที่เราลงต้นทุเรียนไปนะครับ ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ ครั้งนี้นะครับ ผมก็เลยพาเพื่อนมาดูว่าต้นไม้ที่เรามีการปลูกไว้แล้วเนี่ย หลังจากที่ลงปลูกแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามารีวิวภาพรวมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
อุตส่าห์แบบลงปลูกไว้เยอะเลยนะครับ นี่เรามารีวิวต้นไม้ต้นนี้ก่อนนะครับ นี่ชื่อว่าต้นกังหันสีชมพูนะครับ ออกดอกเต็มเลยสวยมาก แล้วระบบรดน้ำเขาก็รดแบบกว้างๆอย่างนี้เลยนะทุกคน น้องได้น้ำแน่นอนนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู โอ้ดอกน้องสวยมากนะครับ อันนี้คือต้นทางเลย จากนั้นกระเถิบมานะครับ กระเถิบมานะ เราก็จะเจอกับทุเรียน มูซันคิงนะครับ นี่ มูซันคิง ต้นใหญ่เลยนะครับ อันนี้ใหญ่สูงเลยนะครับ แล้วก็ระบบก็กำลังรดน้ำน้องเหมือนกันนะครับ ไม่รู้น้องโดนน้ำถึงไหมนะ ก็ ก็เห็นว่า ลดปริมาณหนึ่งก็โอเคนะ ตรงโคนต้น ได้น้ำอยู่นะครับ นี่ ถ้าจากทุเรียนมูซันคิงนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ ก้านยาวนะครับ นี่ น้องก้านยาวก็ได้น้ำครบเหมือนกันนะครับ ก็จะมีน้ำขังรอบๆนะ เดี๋ยวพอตกเย็นก็คงแห้งนะครับ น้องก้านยาว น้องก้านยาวสูงประมาณนี้เหมือนกันนะทุกคน พอเราเห็นเป็นทิวอ่ะ คือต้นสนเราใหญ่มากแล้วสวยมากนะครับ พอเราเห็นเป็นทิวมันก็จะสวยนะครับ ต้นทุเรียน น้องต้นนี้ก็ก้านยาวเหมือนกันนะ นี่นะครับ นี่ระบบรดน้ำอัตโนมัติของเรา น้องก้านยาว ถัดไปก็จะเป็นน้องก้านยาวอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ต้องรอแบบกิ่งเขางอกเนาะ อันนี้เราซื้อแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ หลุด ตกสเปคมา ซื้อตกสเปคมานะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นหมอนทองนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีมีอีกนะครับ มีถัดไปอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า มีเจ็ดต้นนะครับ ก็จะเป็นทิวเลย คราวนี้จะเป็นทิวไปยันเขาตรงนู้นนะครับ ระบบน้ำเราก็เตรียมไว้ละ นี่เขาก็ลดมาเรียบร้อยนะครับ นี่น้องก้านยาวนะครับ จากนั้นนะครับ ถัดไปตัวนี้คือร่องน้ำที่เราเคยรีวิวให้ลูกค้าให้ให้เพื่อนๆได้ดูนะ น้ำใสมากทุกคน แล้วก็มีผักบุ้งด้วย แปลงเราแปลงเนี่ยเหมือนมันมีผักบุ้งแต่แรก มันก็จะมีผักบุ้งเยอะมากนะครับ นี่ อันนี้ผมผมพาเพื่อนดูรอบหนึ่งแล้วละ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีแบบตัดยงตัดหญ้านิดหน่อยนะ แล้วก็ ถัดมาฝั่งนี้มากนะครับ ตรงนี้จะเป็นทิวของต้นสนนะทุกคน นี่สนฉัตรนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ด้านหน้าเลยนี่ครับ นี่รดน้ำให้น้องนะครับ บ่อน้ำเราน้ำเริ่มลงแล้วนะดีมาก แล้วก็นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นสนฉัตรไล่ไปเลย เพื่อนๆเป็นทิวไปเลยนะครับ นี่ เป็นทิวไปเลยนะครับ จนถึงสุดทางนู่นเลยนะครับ สวยมาก ยิ่งถ้าน้องเขาโตมันเขาจะเป็นทิวสวยมากนะครับ นี่ ก็เห็นชัดว่าระบบน้ำลดเขานะครับ แล้วก็จะมีน้ำมาปล่อยข้างหลังสุด แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบ ฟิลลำธารนะทุกคนนะ จะมีด้วยความที่ปั๊มน้ำเรามันแรงดันเยอะเกินนะครับ แล้วตัวต้นไม้ที่เราลดเนี่ยมันน้อยนะครับ มันก็เลยทำให้ต้องมีน้ำบางส่วนนะครับ ปล่อย ปล่อยออกทางอื่นด้วยนะครับ เนี่ยครับ แล้วพอเราปล่อยตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็เหมือนแบบ เป็นลำธารนะทุกคน เห็นนะ มันเป็นเหมือนคลองที่ไหลไปนะ ตรงนี้เอาเดี๋ยวเราเอาหินมาวางมันจะสวยนะครับ มันจะเป็นเหมือนแบบลำธารไหลลงไปในน้ำอย่างเงี้ยครับ ก็สวยดีนะครับ อันนี้มีต่อท่อ พี อี ไปรถฝั่งนู้นด้วยนะครับ ผมพาข้ามลำธารลำธารไปดีกว่า นี่ ฝั่งนู้นก็จะมีต้นไม้ต้นเล็กๆนะครับ นี่นี่มะพร้าวเราก็ได้น้ำนะทุกคน เออ แต่ต้นนี้ไม่ได้รดนะ ก็ตรงนี้มีร่องให้น้ำไหลลงมา โอเค นี่ทุกคน นี่ เราก็จะมีต้น เราจะมีแบบรดน้ำทุกต้นนะครับ แต่พอรดน้ำปุ๊บก็อย่างที่เห็นเนาะ หญ้าขึ้น ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่า เออ เราจะตัดยังไงนะครับ ประมาณนี้ สวยมากนะครับ ผีเสื้อนะครับ นี่คือต้นไม้นะครับ ในช่วงที่แบบแดดจัดๆเนาะทุกคน ผมจะให้ทุกคนได้ดูแบบเป็นทิวนะดูไปพร้อมๆกันเวลาเราลงต้นไม้ เป็นทิวอย่างนี้ไล่แบบ นี่นะครับ ทุเรียน แล้วเดี๋ยว สิ้นเดือนนะครับ จะลงไปสุดทางเลยนะครับสำหรับต้นทุเรียนเนาะ นี่เราก็จะเห็นพุทธกังหันเนาะที่เรารีวิวกันเมื่อเช้าเนาะ นี่ผมให้ดูเป็นทิว พยายามให้ดูเป็นทิว นี่ครับเป็นทิวไป เห็นเขาไหมสวยมาก นี่ครับ ก็จะมีต้นสนต้นใหญ่นะครับ เราก็จะเก็บน้องไว้นะครับ นี่ครับน้องพอเวลาเราปลูกเยอะๆก็เป็นทิวดี แล้วเดี๋ยวพาไปดูอีกทิวหนึ่ง ก็คือทิวสนฉัตรเนาะทุกคน นี่นี่ต้น ทุเรียน อันนี้ต้องแต่งแต่งเขาเรียกอะไรอะแต่งกิ่งอีก เนี่ยครับแต่เขาจะเป็นพุ่มเนาะ ต่อมานะครับ ก็คือจะเป็น สนฉัตร นี่ทุกคนดูมุมนี้ จะเห็นสนฉัตรตุ๊ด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 ไล่อย่างนี้เลยสวยมาก เราก็จะไล่ไปทิวสนฉัตรนะครับ สวยมาก นี่ครับสนฉัตร นี่ น้ำเริ่มแห้งแล้วทุกคน เนี่ย ขอบบ่อเราเริ่มมีแล้วนะครับ ขอบบ่อเริ่มมีแล้ว ตอนแรกมันขึ้นมาถึงต้นมะพร้าวเลยนะครับ ตอนนี้มีขอบบ่อแล้ว เดี๋ยวรอแห้งเราก็สามารถลงไปยืนได้แล้ว ก็ถือว่าระดับน้ำเป็นที่น่าโอเค พอใจนะครับ นี่ อันนี้เป็นทิวสนฉัตรนะครับ เราก็จะเห็นวิวแบบกว้างๆอย่างนี้นะผม อ่า อันนี้ก็กว้าง เราก็จะเห็นต้นมะพร้าว นี่สนฉัตรเรามีนี่อีกนะครับ ตรงนี้เราจะเว้นไว้ให้แบบ เออ เราได้แบบ เดินลงไปดูนะครับ เนี่ยอย่างที่เกริ่นไว้ก็คือน้ำมันแห้งลงไปเนาะ เราน่าจะยืนได้ จะลองยืนดู นี่เรายืนได้นะครับ ก็คือจะเป็นจุดที่แบบ เป็นที่ยื่นออกไปในน้ำเหมือนที่เราเคยรีวิวไว้นะครับ นี่คือแบบเราตั้งใจทำเนาะ แล้วถ้าตรงนี้เป็นแบบเป็นศาลาเป็นอะไรเงี้ย มันจะสวยทุกคน เดี๋ยวประมาณหน้าแล้งปีหน้าเนาะ ค่อยว่ากัน เพราะตอนนี้มันหน้าน้ำ น้ำเต็มเลยทุกคน นี่ลำธารเรายังไหลอยู่เลยนะ ลำธารตรงนั้นน่ะ น้ำจะไหลตลอดนะครับ ทุกครั้งที่เรารดน้ำเนาะ มันจะมีน้ำไหลออกมา นี่นะครับ สวยมากทุกคนดูบรรยากาศ
และนี่คือการรีวิวนะครับ อัปเดตการพัฒนาที่ดินนะครับ ที่เรามาพัฒนาสวนทุเรียนและสวนขนุนที่สุพรรณบุรีในครั้งนี้นะครับ ส่วนครั้งหน้าจะอัปเดตไปถึงไหนต้นไม้ใหม่มาลงเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไว้มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งครับ